คุณผู้ชมคะกรณีที่ลิงเข้าไปทำร้ายผู้หญิงท่านหนึ่งที่จังหวัดลพบุรีจนทำให้เธอบาดเจ็บนะคะ กรณีนี้เนี่ยมีวงจรปิดเป็นหลักฐานที่สำคัญค่ะ ก็เลยทำให้มีคำถามว่าเมื่อลิงเป็นฝ่ายทำร้ายคนจนบาดเจ็บแบบนี้ ลิงเป็นสัตว์ที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย ใครควรจะต้องรับผิดชอบกับความบาดเจ็บและความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ ทางจังหวัดเองก็คงจะมีกลไกในการเข้ามาดูแลนะคะ แต่ทางฝ่ายที่ถูกตั้งคำถามหนักๆเลยก็คือฝ่ายอนุรักษ์อย่างกรมอุทยานค่ะ ที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้เพิ่งจะมีการลงนามในบันทึกข้อตกลงร่วมกันสามฝ่ายก็คือกรมอุทยาน ท้องถิ่นแล้วก็จังหวัดลพบุรีนะคะ ในการเคลื่อนย้ายลิงออกจากเมืองค่ะแต่กลไกนี้ยังคงต้องใช้เวลา เพราะถึงแม้จะช่วยลดจำนวนประชากรลิงจากการทำหมันของฝ่ายอุทยานได้แล้ว แต่การเคลื่อนย้ายออกไปด้านนอกเนี่ยยังทำได้ไม่สำเร็จนะคะ เพราะว่าพื้นที่ในการอนุรักษ์อนุบาลลิงเนี่ยยังคงทำได้ไม่เป็นไปตามมาตรฐานนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะ ประชากรลิงในลพบุรีก็เลยยังเยอะอยู่นะคะ เราคุยเพิ่มเติมกับคุณเผด็จลายทองค่ะ ผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าก็ยืนยันว่า ตอนนี้ผู้บริหารของกรมอุทยานเนี่ยกำลังมีแนวคิดในการหาหลักเกณฑ์ เพื่อที่จะอ้างอิงอำนาจในตามกฎหมายเข้าไปดูแลคนที่ได้รับผลกระทบจากลิงนะคะ อาจจะไปเทียบเคียงได้กับกรณีของช้างหรือกระทิงที่ออกมาจากป่าแล้วเข้ามาทำร้ายคนในชุมชนค่ะ แต่กรณีนี้ยังคงต้องหารือกันในรายละเอียดในทางกฎหมายนะคะ ว่าจะมีข้อจำกัดอะไรที่ทำให้ตัวเจ้าหน้าที่เนี่ยทำได้หรือทำไม่ได้นะคะ วันนี้คงต้องติดตามกันว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเข้ามาดูแลในกรณีนี้ในบทบาทอื่นๆ เช่น ฝ่ายจังหวัดฝ่ายท้องถิ่นที่ควรจะต้องช่วยเหลือเยียวยาคนที่ได้รับผลกระทบยังไงบ้างค่ะ